ครับทีนี้ก็มาดูมือคนรวยสองนะครับคลิปนี้เป็นคลิปที่สองต่อจากคลิปที่แล้วหากใครมาเจอคลิปนี้คลิปแรกหากใครมาเจอคลิปนี้คลิปแรกก็ต้องย้อนกลับไปดูอีกฝ่ายหนึ่งนะครับต้องย้อนกลับไปดูอีกฝ่ายหนึ่งที่ว่า วาสนามือคนรวยจริงนั่นแหละนะครับ อันนี้คือไฟล์ที่สองนะ ลักษณะมือนี้เป็นชื่อว่า ต้องไปรวยต่างประเทศนะครับ มือนี้เรียกว่าต้องรวยที่ต่างประเทศเท่านั้น นะ มาดูความหมายนะครับ ทำไมจึงบอกว่าต้องรวยที่ต่างประเทศเท่านั้นดูแนวเส้นชีวิต เส้นชีวิตมันเป็นลักษณะเส้นชีวิตขาดสั้น แล้วก็ยิงมาเส้นวาสนานะครับ เนี่ยหรือว่าเส้นชีวิตขาดต้องมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น ในลักษณะของเส้นชีวิตขาดนั่นเองนะครับ ก็เลยให้ชื่อว่าเป็นต่างประเทศนั่นแหละเพราะมันจะมีเส้นนี้วาสนาอีกตัวหนึ่งเนี่ย มาจากเมืองจันทร์เนี่ย นะครับ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นสองเส้นนะจะเป็นเส้นเดียวสามเส้นสี่เส้นได้หมดนะครับแต่มันก็จะมีเส้นวิ่งวิ่งมาค้ำ มาค้ำเข้าที่เส้นสีเขียวคือเส้นธุรกิจเส้นบริหารสิ่งที่บริหารมาจากไหนมันออกมาจากเนินหลักฐานก็คือธุรกิจที่ทำในหลักฐานของตนเองจะได้การสนับสนุนเกื้อกูลจากคนต่างถิ่นต่างแดน ก็คือแนวของวาสนาส่วนนี้นะครับสองที่ขีดไว้ให้ดูนี่นะ จุดที่มันขึ้นตรงๆวาสนานี่ก็คือเป็นแนวของวาสนาตัวนี้มันบอกว่า จะมีหลักมีฐานมีหลักยึดหลักประกันที่มั่นคง นะครับ เป็นเหมือนกันทั้งสองข้าง นะ มือนี้เป็นเหมือนกันทั้งสองข้าง ทั้งมือซ้ายมือขวาเลยนะครับเป็นมือ เป็นมือจริงๆที่ลอกคัดลอกมานะครับ ซ้ายขวาเหมือนกันเด๊ะเลยแนวทางของวาสนาตัวที่มันขึ้นมานี่แหละนะ มันก็คือเป็นตัวเข้ามายืนยันนะถึงความมั่นคงที่จะได้ที่จะเกิดและเส้นชีวิตก็ขาดทั้งซ้ายและขวาเนี่ย เจ้าตัวจึงได้ไปใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศตั้งแต่อายุยังไม่เยอะด้วยซ้ำนะครับ คือคนที่มีลักษณะมือแบบนี้บอกเลยแนวทางความคิดเนี่ยมันจะมีเป้าหมายหนึ่งเป้าหมายที่ชัดเจนมากๆนะไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่นะจะเป็นมือแบบนี้หรือแบบไหนถ้าหากคุณมีเป้าหมายที่ชัดเจนในชีวิต คุณต้องเดินตามสิ่งนั้นไปให้ถึงนะครับ เขามุ่งมั่นตั้งใจอยากจะทำงานต่างประเทศก็ได้ไป แล้วไปใช้ชีวิตคู่มีคู่อยู่ต่างประเทศทุกวันนี้เลยนะครับ สร้างฐานะขึ้นมาได้ร่ำรวยก็คือในวาสนาตัวนี้มาคำในว่าการสนับสนุน การอุปถัมภ์เชิญช่วยเหลือจากคนต่างถิ่น ในธุรกิจการงานที่ทำนะครับก็คือเส้นนี้ สีเขียวนี้นั่นเองนะครับ เพราะวาสนาหลักมันก็บอกว่าได้ดั่งใจใกล้เกิน เกินด้วยแหละเกินความที่ตั้งใจด้วยซ้ำนะครับวาสนาที่ใดๆก็แล้วแต่ หากลากยาวเข้าถึงกลางเนินเสาหรือเข้าเนินเสาเนี่ยถือว่าดีนะครับ ดีในที่นี้ก็คือจะได้ความมั่นคง ได้การงานการเงินที่ดีทั้งชีวิตนั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือแนวของวาสนาต้องรวยต่างประเทศเท่านั้นนะครับ ครับทีนี้มาดูครับทีนี้มาดูอีกมือหนึ่ง เป็นวาสนาล้มเหลวสักครั้งสักครั้งหนึ่งในชีวิตก่อนถึงจะรวยนะครับอ่ามันจะล้มเหลวยังไงมันรวยยังไงอ่ามาดูในตัวเส้นนะ ดูแนวของเส้นชีวิตที่ลงมาตำแหน่งนี้ สีม่วงนะครับ เป็นลักษณะเป็นง่ามวิ่งค้ำลงมานี้ ไอ้เส้นชีวิตแบบนี้การทำมาหากินเนี่ยไม่ได้อยู่ในประเทศตัวเอง ไม่ได้อยู่ในถิ่นเกิดตัวเองต้องหากินต่างประเทศอีกเหมือนกันต่างที่ต่างถิ่นไกลๆนะครับไอ้ตัวนี้เนี่ยนะ และมันเป็นลักษณะมีวาสนาขึ้นมาเนี่ยขึ้นในตำแหน่งของเส้นตัวนี้ มักจะเป็นงานที่ไม่ได้อาจจะเป็นในลักษณะไม่ได้อยู่นิ่งงาน และไอ้ตัวแนววาสนาที่เกิดขึ้นจากเส้นชีวิตที่มันยื่นออกมานะใครที่มีแบบนี้มักจะเป็นงานที่ ต้องได้เดินทางบ่อยๆเหมือนกันข้ามจังหวัดข้ามภูมิภาค ถ้าเป็นต่างประเทศก็คือข้ามประเทศ อยู่ประเทศหนึ่งไปมีธุรกิจอยู่อีกประเทศหนึ่งมันเลยได้เป็นในลักษณะการเดินทางบ่อยๆซ้ำๆไปๆมาๆและก็มักจะไม่มีแค่ธุรกิจอย่างหนึ่งอย่างเดียวด้วยช่องทางการหาเงินมักจะมี สองถึงสาม อย่างนั่นเองนะครับ ที่บอกว่าวาสนานะมันเป็นเส้นมีความหมายกลางๆ เส้นดีก็หมายความว่าคุณโอกาสที่จะประสบความสำเร็จร่ำรวยมันมีเส้นมันเสียก็หมายถึงว่าจะได้พบความเสียหายก็อย่างมือนี้ สังเกตดูดีๆตรงนี้มันจะมีลักษณะเส้นวิ่ง ตวัดขึ้นไปเป็นแนวของ วงรีใหญ่ๆนะครับเนี่ยมันก็เลยเป็นเกาะใหญ่ๆติดที่เส้นวาสนาพันกับเส้นอาทิตย์ขึ้นมาแบบนี้จะต้องเจอสักดอกสักครั้งใหญ่ๆในชีวิตนะการล้มเหลวการเสียเงินก้อนใหญ่นะครับ แต่เมื่อเสียไปแล้วมันจะมาจากไหนมันจะลุกได้จากก็คือตัวนี้ตัวที่มันวิ่งจากเนินจันทร์วิ่งไปค้ำอีกทีหนึ่ง มันเลยเป็นลักษณะเป็นสามเหลี่ยมดันอยู่ข้างล่างอีกทีหนึ่งเห็นไหม เนี่ยมันเลยเป็นลักษณะการผลักดันลุกขึ้นมาอีกรอบหนึ่งได้ แล้วก็เส้นข้างบนเส้นสมองขึ้นมาเป็นคู่อีกนี่หรือว่าความคิดใหม่ๆการสู้ชีวิตครั้งใหม่ก็จะดำเนินรุ่งเรืองขึ้นเมื่อมีเส้นอาทิตย์ที่ค่อนข้างยาวเข้าถึงเดือนอาทิตย์อีกทีหนึ่ง เนี่ยเกียรติชื่อเสียงจากการงานก็เลยมีอยู่แล้วเป็นต้นทุนอยู่แล้วแต่ความผิดพลาดมันย่อมนำมาก่อนนะครับ เมื่อมันเป็นกรอบแบบนี้ล่ะมันไม่หายออกไปจากเส้นชีวิตมันหมายความยังไงก็หมายว่าคุณจะเป็นคนที่ใช้เงินเก่งหาเงินได้เก่งคุณก็ใช้เงินเก่งนั่นแหละเพราะกรอบมันคือความเสียหายคือความยุ่งความวุ่นวายความเสื่อม การใช้เงิน มันย่อมเกิดย่อมมี นะครับหาได้เยอะก็ใช้เยอะนะครับใครมีวาสนาคือวาสนามันดีมันหาได้เยอะอยู่แล้วไงมันโผล่ขึ้นมาเนี่ยเมื่อมันเป็นลักษณะเป็นจุดเสียเป็นก่อเข้ามามันเลยเป็นตัวดึงตัวใจออกไปนะครับ เป็นคนที่ทำอะไรก็ทุ่มเทเยอะอีกเหมือนกันนะ เนี่ยมันก็มีเส้นคำเห็นไหม ทุกอย่างมันเลยต้องเป็นคำว่าดีทั้งเสียบวกดีบวกร้ายอยู่ในคนคนเดียวนั่นเองนะครับ มือนี้จะเป็นมือคนรวยอีกคนหนึ่งนะ รวยมากๆเลยแหละเป็นชาวต่างชาตินะครับ ทุกอย่างที่ขีดไว้ให้ดูในมือมันล้วนแต่เป็นองค์ประกอบที่เข้ามาส่งเสริมกันทั้งนั้นนะครับ นี่ก็คือตัวอย่างของมือคนรวยอีกมือหนึ่งนั่นเองนะครับ ครับก็มีประมาณนี้สำหรับวันนี้นะครับหากชอบคลิปของเราก็กด ซับสไครบ์ กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ